กราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาเจออาจารย์ yasothara แล้วนะคะ วันนี้อาจารย์มาอยู่วัดป่าไทรทองนะคะ ทางไปอำเภอสังขะสวยมากนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนมา เที่ยววัดป่าไทรทองว่ามีความสวยงามอย่างไรนะคะ ค่ะนี่คือบรรยากาศของวัดป่าไทรทอง ด้านหน้าจะมีซุ้มประตูนะคะ จะเขียนว่าวัดป่าไทรทองเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมด้านศาสนาที่มีความสวยสดงดงามมากเลยค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ จะมี ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ซ้ายขวานะคะ สวยงามมากเลยค่ะ มีพระพุทธรูปปาง ห้ามญาตินะคะ องค์ใหญ่มากนะคะ สูงเท่าตึกเลยนะคะท่านผู้ชม ก็จะมีการบริการ วัตถุมงคลนะคะ แล้วก็ทำบุญ ต่างๆ ไม่ว่าแต่จะถวายกระเบื้องหรืออะไรต่างๆนะคะ ท่านผู้ชมคะ สวยงามไหมคะ ถ้าสวยงามเดี๋ยวตาม yasothara มาเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปนมัสการพระพุทธรูปองค์ใหญ่นี้นะคะ สวยงามไหมคะท่านผู้ชม เป็นพระพุทธรูปปาง ห้ามญาตินะคะ แล้วก็จะมีนาคราชนะคะ ซ้ายขวานาคราชนี้นะคะ เป็นนาคราช ที่มีลำตัวใหญ่มาก และก็เสมือนจริงนะคะ เป็นนาคบริวารนะคะ นาคบริวาร ว้าว สวยงามไหมคะท่านผู้ชม